สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็ เราจะไปร้านซักรีดนะคะ เอาเสื้อโค้ทไปส่งซักรีดจ้า เพิ่งหาเจอนะคะ ร้านที่ถูก ร้านในเมืองคือ สามสิบห้า ยูโรนะคะ หนึ่งตัว หนึ่งตัว สามสิบห้า ยูโร ส่งซักรีดเสื้อโค้ท ถ้าเป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทนะคะ ส่งซักรีดก็คือตัวละพันกว่าบาท แต่ว่าร้านนี้คือเกินครึ่งอะ ถูกมาก สิบสอง ยูโรเองนะคะ เสื้อโค้ทส่งซักรีด สิบสอง ยูโร ถูกมาก <laughs> รีบเอามาส่งซักรีดเลยค่ะ เป็นอย่างที่ว่าเราอยู่บ้าน ก็เครื่องซักผ้าที่บ้านมันซักเสื้อโค้ทบ่ได้เลยจ้า ไม่รู้ว่ามันใช้กี่อุณหภูมิ มันหนา อืม น่ะ เดี๋ยวจะถามว่าเพิ่นรับซักรองเท้าบ่ <laughs> เดี๋ยวเอารองเท้ามาส่งซักนะคะ วันนี้คืออากาศเย็นมาก เราอยู่ที่ห้าง อากาศเย็นมากมาก เอ้ย ซื้อหมวกสีดำมาบ่ค่อยเข้ากับหน้าเลย เพราะว่าเราเป็นคนผิวคล้ำนะคะ ใส่หมวกสีดำมันเฮ็ดให้คล้ำไปเลย มีทุกคนเหลียว แต่ว่าเราต้องทำตัวเองให้ชินนะคะ <laughs> คนอยู่นี่นะ ปกติก็เหลียวเราอยู่แล้วนะ ยิ่งเราเว้านะ โอ้ย ก็บ่เข้าใจว่าจิเหลียวอิหยังขนาดนั้น เนาะ นี่ค่ะ เขาเปิดยัง อ่ะ ทำไมไฟมันมืด อ่ะ เปิดแล้วนะคะ เปิดแล้วนะจ๊ะ อ๋อ เปิดประตูก่อน ฮัลโหล
Hallo.
So, ich habe Ihre Kollegin gefragt.
Ne?
Ja, sie hat gesagt, zwölf Euro. Die Jacke.
Ja, ich muss mir erstmal auspacken, ich muss erstmal sehen, was es ist.
Mhm. Ja, und, und äh, bitte äh, behalten.
Nee, das müssen Sie wieder mitnehmen, das brauchen wir nicht. Oder wegtun.
Nein, nein, ich meine, wenn fertig ist, Sie können rein.
Nee, das hängt auf dem Bügel. Nehmen Sie bitte die Tüte wieder mit, Sie können sie dann wieder mitbringen.
Ah, โอเค อย่างเงี้ยเลย ให้ฉันเอาถุงกลับนำ จ่ายตังก่อนเด้อ เดี๋ยวเด้อ